สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปอนซีครับเกมเมอร์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา Minecraft Pocket Edition SEED นะครับ ผมก็จะมาแจก SEED นะครับ นะครับ ก็นะครับ ถ้าเกิดไม่ทันก็ขออภัยนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ กดไปที่ Play New World นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่เอ่ออะไรวะเนี่ยถ้าพูดนะครับ กดไปที่ SEED นะครับ ผมขอนึกก่อนนะครับ นะครับมีเสียงถ้าเกิดมีเสียงเข้ามาก็ขออภัยนะครับลุงลุงผมอาบน้ำนะครับ นะครับ พิมพ์ไปว่า F I N A L นะครับ ตามนี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ แล้วกด Infinity นะครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ Infinity มันก็จะเล่นไม่ได้นะครับ จะเลือกเป็นมีชีวิตหรือ Creative Mode ก็ตามสบายนะครับนั่นแหละฮะ Creative World นะครับ มา มาเริ่มกันเลยนะครับ คือเครื่องนี้ คือเครื่องนี้มันช้าหน่อยนะครับ และเรื่องของเรื่องคือไม่ค่อยงานมาเยอะนะครับ ถึงไม่ค่อยอัดอัดคลิปหรือว่าอัพคลิปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ มา มาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเกิดช้าก็ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดเสียงในคลิปมันก้องก็ขออภัยนะครับ ผมได้สาเหตุมาแล้วครับ คือไอไอรูรับเสียงของผมในโทรศัพท์มันมันไม่ได้เรื่องนะครับ แต่ไอหูฟังมัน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 ดีนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ ยุงมันกัดด้วยนะครับ ยุงมันกัดนะครับ คือคลิปนี้ก็จะปล่อยเร็วๆนะครับ แล้วมันก็ช้ามากด้วยนะครับ เครื่องนี้มันช้านะครับเลยๆก็ต้องรอนะครับ นะครับ ไอเครื่องนี้เวลาพูดอะไรก็ต้อง ห้ามโดนไอรูหูฟังนะครับ ถ้าเกิดโดนแล้วมันก็จะก้องนะครับ ผมรู้สาเหตุแล้วครับ เพราะว่าไอช่องรับไอรูไมโครเอ่ออะไรรูสำหรับหูฟังนะครับ มันมันไม่ได้เรื่องนะครับ มันจะพังนะครับนะครับ สงสัยว่าถ้าเกิดผมไม่อัพคลิปก็ต้องนะครับ รอไปก่อนนะครับ ผมก็จะอัพทุกแทบจะผมก็จะอัพทุกอาทิตย์นะครับนะครับ ผมก็จะพยายามจะอัดทุกอาทิตย์นะครับ อัดทุกอาทิตย์นะครับ ทุกสัปดาห์นี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้เกิดในหมู่บ้าน NPC นะครับ ก็รอสักครู่นึงนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ให้มันมันมันโหลดนี่ ผมรับรองว่าคือผมนี่มันจะกระตุกมากนะครับ ผมขอเคลียร์ของสักครู่หนึ่งนะครับ ข้อดีของเซตนี้คือ มันมี stronghold หรือประตูไปโลกของอะไรนะ Ender Dragon นั่นแหละฮะ โอเคนะครับ ไอ SEED นี้ก็จะดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโหลด World สักครู่หนึ่งนะครับ รู้สิ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาใหม่ๆก็ รอติดตามชมนะครับ นั่นเลยครับโลสิเจ้าวัวน้อยนะครับซีนี้เหมาะสำหรับการเล่นเอาชีวิตรอดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมรับรอง นะครับไม่ต้องกลัวตายนะครับมีหมู่บ้าน NPC ครับไม่พูดมากนะครับมีหมู่บ้าน NPC ถ้าเกิด อยากจะไปหาห้องสมุดลับใต้ หมู่บ้าน NPC นะครับ นะครับ แค่เราเกิดมาครับ นะครับเราหันมาตรงนี้ใช่ไหม แค่กูจอดลงไปตรงนี้นะครับเราก็เจอแล้วหรือใครจะนะครับไปทางนี้ก็ได้นะครับ นะครับเราจะเกิดตรงนี้นะครับ นะครับหรือว่านะครับคลิปกระตุกก็ขออภัยนะครับเครื่องผมมันไม่แรงนะครับ นะครับหรือว่าใครจะลงไปทางนี้ก็ได้นะครับเนี่ยในไอ้บ่อน้ำนะครับโอเคนะครับ มีสองวิธีครับแบบง่ายๆนะครับ คือหนึ่งผมจะลงไปทางนี้นะครับ ผมรับรองว่ามันจะกระตุกมากนะครับ หนุ่มๆนิดนึงนะครับก็ช่างมันนะครับ นะครับตอนนี้ มาเรื่อยๆจุด น่ะเจาะมาเรื่อยๆครับใกล้ถึงแล้วไหมเมื่อกี้เห็นไหมครับนั่นแหละตึบมาแล้วครับนี่แหละครับ คือห้องสมุดลับนะครับ คือทางนี้มันก็ไปทางไอ ทางไป Ender Dragon ได้นะครับแต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ครับแต่ว่าทางเนี้ยมันสามารถเชื่อมทางไป Ender Dragon ได้นะครับแต่ว่า ผมไม่แนะนำนะครับไปทางนี้ดีกว่านะครับ มันมันง่ายกว่าด้วยแล้วก็ เร็วรวดเร็วกว่าด้วยนะครับเป็นทางลัดนะครับ นะครับตามตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สามสี่ ถูกปะเนี่ย เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับผมนับผิดนะครับหนึ่งสอง สามสี่ เจาะเจาะตรงนี้นะครับ ยุงกัด นะครับยุงนั่งจะถุนยุงกัดเจาะไปเรื่อยๆเลยครับ นะครับจะเจอแล้วครับนั่นแหละฮะ คือไม่ต้องเดินเดินให้ วัววุ่นนะครับ จะจะถึงครับพอเราสักครู่ตึบมาแล้ว โอ้เนี่ยแล้วก็มี Ender Pearl ติดอยู่ บนไอ เอ่ออะไรเนี่ย มี Ender Pearl ติดอยู่ที่ไออะไรสักอย่างนี่แหละฮะโอเคนะครับเราจะรักษาสภาพแวดล้อม นะครับ ถ้าเกิดผมทำเจ้า ปกคลิปได้ผมก็จะทำนะครับ นะครับเนี่ย ก็ มาหาได้ครับแต่ผมคาดคาดคาดเดาว่านะครับผมคาดคาดการณ์ว่า มันสามารถ อาจจะมีตา Enderman ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดผมจะ ทำไอเจ้าคลิปนี้เป็นปกคลิปก็ ผมก็จะพยายามทำนะครับไอ อ่าทุบซะงั้น ผมดันไปทุบนะครับโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะพยายามทำปกคลิปนะครับ แต่ผมทำไม่เป็นนะครับ ต้องพยายามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดอยากดูคลิปต่อไปก็กด subscribe นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์นะครับ จะได้มาที่ Stronghold นะครับ หรือทางไปใน Ender Dragon นะครับ เพื่อไปสู้กับมังกรนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกแล้วบ๊ายบายครับซาลาเฮโย